ตบมือแปะแปะ เรียกแพะเข้ามา แพะไม่มาเอามือปิดปากรูดซิป ปิดหูซ้ายขวา ปิดตาสองข้างแล้วนั่งสมาธิ สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณ kru fahy อีกเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนกันในหน่วยกลางวันกลางคืนค่ะ เรื่องที่เราจะมาเรียนรู้กันวันนี้ก็คือ กิจวัตรประจำวันในเวลากลางวันและกลางคืนค่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณ kru fah จะขอทบทวนคำคล้องจองที่คุณ kru fah ได้สอนเด็กๆไปแล้วนะคะ คำคล้องจอง กลางวันกลางคืน เราจะอ่านคำคล้องจองพร้อมกับทำท่าประกอบทั้งหมดสองรอบค่ะ คำคล้องจอง กลางวันกลางคืน กลางวันมีพระอาทิตย์ กลางคืนมืดมิดมีดวงจันทร์ แสงดาวสว่างทั่วฟ้า แสงแดดสว่างจ้าฟ้าแจ่มใส อีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆ กลางวันมีพระอาทิตย์ กลางคืนมืดมิดมีดวงจันทร์ แสงดาวสว่างทั่วฟ้า แสงแดดสว่างจ้า ฟ้าแจ่มใส เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ กิจวัตรประจำวันในเวลากลางวันมีดังนี้ค่ะเด็กๆ กิจวัตรประจำวันในช่วงเช้านะคะ สิ่งแรกที่เด็กๆทำก็คือการตื่นนอน เมื่อเด็กๆตื่นนอนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปพับผ้าห่มและเก็บที่นอนให้เรียบร้อย เมื่อเด็กๆตื่นนอนแล้วนะคะ เราก็จะมาล้างหน้ากันค่ะ การล้างหน้านะคะ เป็นการล้างสิ่งสกปรกที่ติดอยู่บนหน้าของเราให้ออกไปนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาแปรงฟันกันค่ะ การแปรงฟันนะคะ เป็นการขจัดสิ่งสกปรกที่อยู่ในปากของเรา ทำให้ฟันของเราสะอาดนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปอาบน้ำกันค่ะ การอาบน้ำนะคะ เป็นการขจัดสิ่งสกปรกที่ติดอยู่บนร่างกายของเราให้ออกไปนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปแต่งตัว เราจะแต่งตัวด้วยชุดนักเรียน เพื่อเตรียมตัวไปโรงเรียน เมื่อเด็กๆแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปรับประทานอาหารกันค่ะ การรับประทานอาหารเช้านะคะ จะทำให้เด็กๆนะคะ มีสมาธิในการเรียน และยังทำให้เด็กๆนะคะ มีแรงในการทำกิจกรรมต่างๆนั่นเองค่ะ หลังจากที่เด็กๆรับประทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็จะเดินทางไปโรงเรียน เมื่อไปถึงโรงเรียนนะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนหนังสือกับเพื่อนๆ ทำกิจกรรมกับคุณครูและเพื่อนๆในห้องเรียนนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ คุณ kru fahfy จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันในเวลากลางคืนมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ สิ่งแรกนะคะ เมื่อเด็กๆกลับมาจากโรงเรียนนะคะ สิ่งแรกที่เด็กๆจะต้องทำก็คือ ล้างมือ การล้างมือนะคะ เป็นการล้างสิ่งสกปรกที่ติดมากับมือของเราให้ออกไปนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเปลี่ยนเสื้อผ้า เป็นเสื้อผ้าที่ใส่สบาย หรือเป็นชุดลำลองที่เราสามารถทำกิจกรรมได้สะดวกนั่นเองค่ะ หลังจากที่เด็กๆเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการบ้านกันค่ะ เป็นการทบทวนบทเรียนที่คุณครูได้สอนเด็กๆไปในวันนี้ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมารับประทานอาหารเย็นร่วมกับครอบครัว เราจะใช้เวลานี้นะคะในการรับประทานอาหารร่วมกันกับครอบครัวนั่นเอง เมื่อเด็กๆรับประทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาแปรงฟันกันค่ะ เป็นการขจัดคราบหรือเศษอาหารที่ติดกับฟันของเรา และเรานะคะก็จะอาบน้ำเพื่อเป็นการชำระเหงื่อไคลที่ติดมากับผิวของเรา หลังจากนั้นนะคะ เราจะเข้านอนในเวลากลางคืน เป็นการพักผ่อนร่างกายเนื่องจากนะคะ เราได้ใช้ร่างกายในการทำกิจกรรมมากมายมาตลอดทั้งวันนั่นเองค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันในเวลากลางวันและกลางคืนกันไปแล้วนะคะ คุณ kru fahfy จะขอให้เด็กๆไปทบทวนความรู้ที่คุณ kru fahfy ได้สอนเด็กๆไปในวันนี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย